รีเมคบุปผาราตรีอีกแล้วเหรอเนี่ย มีการ confirm ออกมาแล้วฮะกับชื่อเรื่องว่าบุปผาราตรีมารีรัตติกาลฮะที่ถูกพัฒนาขึ้นจากค่าย Be On Cloud ฮะที่ทำเรื่องแมนสรวงไปก่อนหน้านี้นะนั้นก็ทำโอเคอยู่เนาะแต่ก็ พอเห็นชื่อค่ายก็ยังมีความแอบน่าดูอยู่เหมือนกันนะฮะตัวหนังเนี่ยจะถูกกำกับโดยคุณพิงลำพะเพิงครับแล้วก็ได้นักแสดงนำฝ่ายหญิงครับเป็นเจ้าแม่ Netflix ฮะอย่างคุณวีวีโอเลตฮะแล้วก็ฝ่ายชายเนื้อหอมมากๆเห็นแบบเต็ม feed ไปหมดครับจากค่าย Be On Cloud เองครับอย่างคุณเจตเจตพิพัฒน์ครับหล่อมากนะฮะตามด้วยคุณยัตตาเฟดเฟ่เนาะคุณป๋อมแปมนิติแล้วคุณสตาร์บัคพงพิษนะครับผมแน่นอนว่าตัวหนังมีความหาซ่อนอยู่แน่นอนฮะอันนี้อาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวนิดนึงนะครับผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าที่ดูมาบุปผาราตรีไม่มีภาคไหนสู้ภาคแล้วนะครับผมโคตรแบบเป็นภาคที่โคตรขลังโคตรตำนานครับยิ่งฉากแบบตอนทรมานพระเอกหรือฉากอื่นๆในเรื่องครับเมืองโคตรน่ากลัวเลยฮะแล้วเหมือนว่ายิ่งทำก็ยิ่งลอยทะเลยิ่งภาคล่าสุดที่ก้าวสุภัสราเล่นนะฮะกับแก๊งแฟนฉันเงียบกริบเลยฮะเลยแอบหวั่นใจนิดนึงกับภาคนี้นะฮะแต่ก็ต้องมาลุ้นฮะเมื่อตัวหนังครับได้ทำการทำใหม่รีเมคใหม่ผ่านค่าย Be On Cloud ครับรอบนี้จะปังหรือเปล่าก็มารอลุ้นไปพร้อมกันครับ